โยสวัสดีฮะชาว Beach Buggy Racing นะฮะวันนี้ก็จะมาเล่นเจ้านะฮะเจ้าชนเผ่ามนุษย์ชนเผ่านั่นเองนะฮะหรือว่าเรียกว่าตาตานะผมจะเรียกมันแบบนี้ก็แล้วกันนะฮะก็เป็นมนุษย์ชนเผ่าเนาะวันนี้ก็จะมาเล่นเจ้า Candy Coupe นะฮะวันนี้ผมก็มีสะพายนะผู้ชมผมก็เลเวล19แล้วครับนะฮะ เลเวล19นะผู้ชมนะโอ้นะฮะเพิ่งเมื่อกี้เองนะเพิ่งขึ้นเมื่อกี้นะผู้ชมและตอนเมื่อกี้ผมอัดไปด้วยนะแม่งท่านผู้ชมไฟล์ที่แบบอัดไว้อะตอนเลเวล19อะกำลังเด้งขึ้นเป็นเลเวล19แม่ง วิดีโอแม่งนะฮะหายไปไหนไม่รู้นะผู้ชมมันเสียผู้ชมผมไม่เข้าใจกับ iOS นะเครื่องนี้แม่งผม ตอนนี้ผมหงุดหงิดมากมากเลยนะผู้ชมนะ เมื่อกี้ผมก็ไม่ได้แคปภาพด้วย โคตรเสียดายตอนนี้หงุดหงิดนะผู้ชม ทัวร์นาเมนต์ก็เป็นไงกันบ้างฮะวันนี้ผมก็ทำได้แค่นี้เองนะฮะ 1.27 นะฮะทำได้แค่นี้แหละนะถามว่าเล่นต่อไหมก็ไม่รู้แหละถ้าโดนน้ำอะไรก็จะเล่นต่อถ้าไม่โดนน้ำก็ไม่เล่นนะฮะวันนี้ก็แคนดี้คูเป้เนาะ ไปนะฮะเดี๋ยวก่อนนะฮะอันนี้ผม กดเมื่อกี้นะผู้ชมมันได้ 21,000 นะถือว่าเยอะนะ ไปเริ่มกันเลย โคตรหงุดหงิดแหละผมเสียดายเมื่อกี้แม่งอัดคลิปละ รู้งี้แม่ง ก่อนผมจะอัดผมน่าจะเตรียมอะไรพร้อมก่อนเมื่อกี้ผมอัดยาวด้วยผู้ชมนะแล้วก็เครื่องมันร้อนนะตอนอัดเมื่อกี้โคตรเสียดายแหละตอนนี้ ถ้าย้อนเวลาไปได้นะเมื่อกี้ผมจะไม่เล่น <coughs> ผมจะไม่รีบเล่นนะผู้ชมนะ ผมแม่งตั้งใจที่จะอัดคลิปรอคอยแล้ว มันบันทึกแอปหน้าจอนั่นแหละมันบอกอะไรไม่รู้ไอ้วะไม่สามารถบันทึกอะไรได้อะ ตอนที่ยังไม่ได้อัดไม่บอกนะอัดเสร็จปุ๊บกดอัดเสร็จปุ๊บนะผู้ชมมันไม่อ่ะมันกดไม่ได้อ่ะมันก็เป็นปุ่มแดงใช่ไหมมันก็เป็นปุ่มแดงทำงานแล้วก็แม่งผมกดหลายรอบแม่ง กว่าจะติดนะกดติดปุ๊บ กดหยุดบันทึกคลิปปุ๊บแล้วก็แม่งอะไรไม่รู้ไม่สามารถอะไรผมไม่ได้แคปหน้าจอแล้วผมโคตรเสียดายเลยอ่ะ มันเกือบจะเป็นคลิปดีแล้วนะเนี่ยแต่เสียดายว่ะ อย่าดูถูกชนเผ่านะ AI ทั้งหลาย ตราบใดยังมีเจ้านี่อยู่ เก่งกันจริงเก่งกันจังนะฮะขโมยกันเนี่ย โคตรเบื่อเลย ไปแดกปะ นะฮะอันนี้ก็เป็นหน้ากากคำสาปนั่นเองใครที่นะฮะอยู่ไกลแค่ไหนก็ต้องโดนอยู่แล้ว เพราะว่ามันคือคำสาปที่จะเล่นนะฮะเหล่า AI พวกนี้ ไป <coughs> อ่ะฮะก็ได้ที่2นะถือว่าเจอคู่แข่งที่เก่งกล้านะฮะผู้ชมนะเก่งกล้านะฮะ แล้วก็เล่นทีหนึ่งก็จะได้ประมาณ400นะผู้ชมถามว่าเยอะไหมแค่นิดเดียวเองอะนะ สำหรับผมมันแค่นิดเดียวเองแต่มันก็คุ้มนะได้ตั้ง400นะแร่เลเวลถ้าเราอยู่อันดับหนึ่งนะอันนี้ก็ประมาณ 12,500,000 นะให้เต็มนะฮะ ถ้าแบบว่าเลเวล19ผ่านไปก็จะเป็นเลเวลตันพอดีเลเวล20เนาะแต่คงอีกนานแหละ นะฮะไม่2ปีก็3ปีนะฮะ <coughs> ไม่3ปีก็1ปีอ่ะ1ปีกว่าๆแหละนะถ้าเล่นมันทุกๆวันนะก็ แป๊บเดียวแป๊บเดียวแค่นั้นแหละอันนี้ก็ไม่ได้โปรนะครับผู้ชม หงุดหงิดนะฮะยังไม่หาเลยนะโคตรเสียดายไว้เฮียคลิปผม อัดไปเมื่อกี้แม่ง ลุยเลยลุยแหลกเลยโอ้โอ้จะเปิด ulti แล้วพี่ล็อกซี่เปิด ulti แล้วเสียงต่อยนวมเมื่อกี้ มาดิขโมยคืนครับ จะสักเท่าไหร่วะเนี่ยฮะ ก็มาดีครับจังหวะนี้ ไอ้ โอ้โหถ้าอยู่อันดับหนึ่งนี่จะกดคำสาปนี่คู่แข่งก็คงไม่โดนหรอกครับ เพราะว่าเราอยู่อันดับหนึ่งฮะมันไม่มีผลนะ อันตีมันไม่มีผลไปจังหวะนี้ ไปโชว์หน่อยเมื่อก่อนผมชอบรถคันนี้มากนะชอบมากๆตอนที่ยังไม่มี Hot Wheels นั่นน่ะ ผมเอาคันนี้ไปแข่งนะกับเอาอวตารผู้เล่นของคู่แข่งที่ใช้ลิฟใช้อะไรรถแคน รถอะไรวะ Hot Wheels นั่นแหละก็ชนะทางได้อยู่นะ ไปอันตีกดละ ไอ้ลุยแหลกฮะปั๊บ เรียบร้อยนะฮะ กับเจ้าแคดดี้คูเป้นะผู้ชมก็สนุกอยู่นะ เป็นรถที่แบบว่าควบคุมง่ายฮะอัตราเร่งนี่สุดยอดเลยอัตราเร่ง วันนี้ผมเป็นอะไรไม่รู้กระสับกระส่ายนะซีเรียสนิดหนึ่ง มาลุยเลย รอบนี้ฮะขอปิดนะฮะ คลิปการแข่งของรอบนี้นะแล้วก็เลิกนะฮะ วันนี้มาระบายผมเสียดายผมอ่านไปเมื่อกี้เนี่ย เครื่องมันน่าจะร้อนด้วยแหละผู้ชมผมดูนะไอ ผมใช้มือถือเครื่องนี้เครื่องมันร้อนด้วยไง แม่งกดไม่ติด ไปเลยลูก ลุยแหลก อันตีพี่แกไม่มีความหมายเลยเว้ยอยู่อันดับหนึ่งนะ รู้งี้นะ ใช้ตั้งแต่ตอนอยู่ที่6ละ เบนนี่ใกล้เข้ามานะผู้ชมเบนนี่ใกล้เข้ามาแล้วเอาดิ ขออีกลูกเลยก็ได้นะครับถ้าไม่รังเกียจนะ มา เอาวะเอาวะเสียงใครวับมาวะน่าจะเป็น มิสเตอร์แฮปปี้นะครับผู้ชมมา พี่แกเล่นวาร์ปมาแล้วเว้ยเฮ้ย อย่าไปเสียดายฮะสายฟ้านะฮะ ไปลุยแหลก นี่มาไหนๆก็ไหนๆละนี่โคตรเท่เลยฮะ เจ้ามนุษย์ชนเผ่านะฮะ โอเคฮะในวันนี้ก็คงมีเท่านี้นะฮะกับเจ้านะฮะ มนุษย์ชนเผ่านะฮะใส่หน้ากากนะฮะ skin เดิมก็เท่นะ ผมก็นะฮะเป็นเกียรติมากเลยฮะที่มาถึงจุดนี้นะท่านผู้ชมก็ พยายามก็สู้ๆนะครับพยายามที่แบบว่าเล่นแตะขึ้นมาแต่ละระดับก็พยายามเข้านะฮะ โอเคฮะในวันนี้ก็คงมีเท่านี้กับเจ้ามนุษย์ชนเผ่านะ <laughs> เสียใจ